สวัสดีค่ะ วันนี้ช Da จะพามาใส่ลายน้ำในคลิป YouTube นะคะทำได้อยู่ 2 วิธีค่ะ ตามมาเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าเว็บ YouTube นะคะ ไม่ใช่เข้าแอป YouTube นะคะ เข้าแอป YouTube ไม่สามารถทำได้ เราต้องเข้าเว็บ YouTube วิธีที่1นะเราก็ไปที่โลโก้ช่องของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 เราก็ไปที่ตามภาพเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เราก็ไปที่การตั้งค่านะคะ กดไปที่การตั้งค่า เมื่อเรากดไปที่การตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะกดไปข้อที่ 4 คือกดไปที่ช่อง เมื่อเรากดไปที่ช่องเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 5 เราก็กดไปที่การสร้างแบรนด์ เมื่อเรากดการสร้างแบรนด์เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 6 เราก็จะเลือกว่าจะให้ลายน้ำเนี่ยอยู่ช่วงไหนนะคะ ว่าจะเป็นให้อยู่ช่วงท้ายหรือว่ากำหนดเอาเองหรือว่าอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมบันทึกด้วยนะคะ ถ้าเราไม่บันทึกเนี่ยเราก็ต้องกลับไปทำใหม่นั่นเองนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่วิดีโอของเราเพื่อเปิดดู เราก็จะเห็นลายน้ำเห็นไหมคะ จะเห็นลายน้ำที่วิดีโอของเรา ถ้าเรามีปัญหาในการที่หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอว่าเราจะไปคลิกตรงไหนที่มันจะมีการตั้งค่านะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนเวอร์ชั่นก่อนนะคะ ช Da เนี่ยมีปัญหาตรงนี้นานมากเลยกว่าจะได้นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเวอร์ชั่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ในการที่จะใส่ลายน้ำ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 2 เราก็จะเข้าไปที่โลโก้ของเราอีกเหมือนเดิมนะคะ เข้าเว็บ แล้วก็ไปที่โลโก้ของเรา แล้วก็กดไปที่ช่องของคุณ ขั้นตอนที่ 2 กดไปที่ช่องของคุณ เมื่อกดไปที่ช่องของคุณเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเจอหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะไปที่ YouTube Studio นะคะ ขั้นตอนนี้มันจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนก็จะไม่ยากเกินไปนะคะ เพราะช Da เนี่ยเคยทำได้แล้วก็ลืม เพราะฉะนั้นจะทำวิดีโอมาให้ดูนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราก็ไปที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิม การตั้งค่า เมื่อเราเจอการตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะไปขั้นตอนที่ 5 เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็ไปที่ช่องเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราไปที่ช่องแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่ 6 เราก็จะมาสร้างแบรนด์นะคะ ขั้นตอนที่ 6 เลยนี่ค่ะ การสร้างแบรนด์ เมื่อเราสร้างแบรนด์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเลือกคลิกตรงไหนนะคะ ที่เราจะให้ลายน้ำของเราเนี่ยจะอยู่ตอนท้ายวิดีโอ หรือว่าเราจะกำหนดเอาเอง จะกำหนดในที่เริ่มต้น หรือว่าจะให้อยู่ตลอดไปอยู่ที่ตัวเราเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับชดา ชดาจะให้อยู่ตลอดไปเลยค่ะ ก็ใส่ไปเลยช่องสุดท้ายตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมบันทึกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราลืมบันทึกเนี่ยเราจะกลับไปทำใหม่อีก แต่ก็ไม่เป็นไร เราทำบ่อยๆเราก็จำได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาดูนะคะ เราก็จะเห็น เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นตัวนี้เลย นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกันนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ